เหนือกว่าเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยสูตรนี้ผักชอบมาก ผักจะโตเร็วมากๆเลยนะเพื่อนๆไนโตรเจนจะสูงมากๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะเหนือกว่าเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราใช้กระถินนะกระถินสดนะ ผักจะชอบมากๆเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะ แป๊บหนึ่งนะ ตั้งกล้องก่อนนะเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ ต้องตั้งกล้อง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ เพราะแถวนี้เขายังทำ นาอยู่ แล้วก็ เขาจะมียิงปืนไล่นกนะเพื่อนๆ มองเห็นไหมนะ เห็นนะ เมื่อกี้ลองเทสดูแล้วนะ เราไปดูกันนะว่าทำยังไงนะ ทำน้อยๆนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งทำเยอะ ก็สับเหมือนเดิมเพื่อนๆ กระถินมาสับนะ อ้าวถอดถุงมือไปไหนแล้ว เดี๋ยวก่อน หาถุงมือก่อน รู้ถอดถุงมือไปไว้ไหนแล้วไม่ใส่ถุงมือไม่ได้ เดี๋ยวพลาด หาเจอแล้วเพื่อนๆโทษที วาง ชราแล้วนะ คนเราลืมนู่นลืมนี่ ลืมหน้าลืมหลัง ก็ ย่อยกันนะเพื่อนๆไม่มีอะไร เดี๋ยวจะย่อยให้ดูเป็นตัวอย่างสักหน่อยนึงก่อนนะ รอบนี้กระถินมีดอกด้วยนะ มีดอกนี่ก็เท่ากับมีไนโตรเจนโพแทสเซียมเลยนะ ผักจะชอบมากๆนะ ไม่ยากนะเพื่อนๆดูนะ โอ้โห มีคมมาก ถ้าเป็นช่วงใบเราก็สับห่างหน่อยนะ เพราะใบมันย่อยง่าย แป๊บเดียวมันก็เปื่อย แต่ถ้าเป็นก้านเราก็สับถี่หน่อยนะ ง่ายๆนะ ธรรมชาติล้วนๆเลย เรายังไม่ต้องใช้เครื่องจักรนะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ใช้งานเยอะขนาดนั้น มองเห็นไหมเพื่อนๆ ไม่ใส่ถุงมือไม่ได้เดี๋ยวพลาด ฝั่งนี้จะใส่ถุงมือก็ไม่ได้นะเพื่อนๆ ใส่แล้วมันลื่น ไม่ใส่ถ้าเราสับนานๆตรงนี้จะพอง เราก็ดูเอาระยะเวลานะ ถามว่ามีความเสี่ยงไหมในการสับก็เสี่ยงเหมือนกันเพื่อนๆแต่ก็ ไม่ต้องไปกลัวมันมากคนเรามัวแต่กลัวก็ทำอะไรไม่ได้นะดูพวกเขาสับหมูสับปลาเขายังไม่กลัวเลยเนาะเขาใช้มีดทุกวันกว่าเราอีก ถ้าเราระวังก็ ความปลอดภัยก็จะมีนะแต่ทุกคนต้องระวังนะเพื่อนๆนะ ลองทำน้อยๆก่อนนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งทำเยอะ เนี่ยรอบนี้ผมทำไม่เยอะนะ ทำแล้วก็หากระมังมาใส่นะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆถามว่า หมักยังไงใส่อะไรบ้างหมักกี่วันแล้วเวลาใช้ใช้ยังไงเดี๋ยวนี้จะบอกให้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆ เพราะบางคลิปก็ไม่ได้พูดละเอียดขนาดนั้นแต่นี่มีคน ถามมาเพื่อนๆถามมา ถามมาเราก็ต้องทำให้ดูนะ เพื่อนๆอยากได้อะไรก็บอกมาแล้วกันนะ ผู้ผลิตจะจัดให้นะ เดี๋ยวนะ เอาพอเป็นพิธีก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะสับให้หมดแล้วค่อยผสมให้ดูนะ มองเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวนะ โทษที น่าจะเห็นนะ เราย่อยเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ เรามาดูส่วนผสมกันนะว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆ หลักๆนะที่ขาดไม่ได้นะ ก็คือลำ กากน้ำตาลน้ำ หรือไม่ก็น้ำปลาหมักก็ได้แต่ถ้าน้ำปลาหมักไม่มี เราก็ใช้น้ำเปล่านะกากน้ำตาลกับลำต้องมีนะเพื่อนๆเพราะว่า จุลินทรีย์จะมากินความหวาน แล้วมันก็จะย่อยตัวมันเอง มากินลำมากินความหวานแล้วมันจะย่อยตัวมันเองนะเพื่อนๆแล้วมันก็จะเกิดกระบวนการ ความร้อนคือย่อยมันก็จะร้อนร้อนแล้วมันก็จะเกิดราขาว ราขาวเนี่ยจะเป็นโปรตีนของผักผักจะชอบมากเลยราขาว แต่ราขาวมันจะอยู่ไม่นานนะสักไม่เกินเดือนราขาวก็จะหมดไปก็จะเป็น ปุ๋ยหมักธรรมดาราขาวไม่มีแต่ถามว่าไปใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่า ถ้าจะให้ผักโตไวอ่ะผักมันจะไม่ค่อยโตแล้วเพราะราขาวหมดไปแล้วมันจะเหลือแต่ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเร่งดอกเร่งรากเร่งผลเร่งอะไรพวกเนี้ย เราก็อาจจะต้องผสมเพิ่มผสมใหม่นะ แต่ตอนนี้เราเน้น ไนโตรเจนอย่างเดียวคือผักเนี่ยอายุมันสั้น สามสิบสี่สิบ วันก็ไปกินละเราต้องเร่งเขาโตไวๆเราก็จะผลิตแต่ไนโตรเจนเน้นๆแต่ไนโตรเจนนะเพื่อนๆรอบนี้เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะกระถินสดอย่างเดียวนะเพื่อนๆถามว่าหญ้า หญ้าสด มีไนโตรเจนไหม มี แต่ไม่รู้ว่าจะสู้กระถินได้หรือเปล่านะไม่เคย ยังลองอยู่นะว่าใครจะงามกว่ากันระหว่าง หญ้าสดกับกระถินสดส่วนใหญ่อะ ผมจะทำแต่กระถินนะแล้วผักจะโตไวมาก ไปดูคลิปเก่าๆที่ทำมานะพวกคะน้ากวางตุ้งนะโอ้โหต้นเป็นโลๆเลยนะเพื่อนๆนี่นะส่วนผสมนะ รอบนี้ในกระมังนะไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่มีแค่นี้เองประมาณครึ่งกระมัง ถามว่าใส่เท่าไหร่ก็กะกะเอาเนี่ย ไม่มีอะไรตายตัว มองเห็นไหมเพื่อนๆลำนี้ต้องมีเตรียมไว้เลยนะ อืมลำ คุยก่อนถ้าเราอยากนั่นนะคุยไปก่อนอยากผักงามๆใส่ลำเยอะหน่อยลำนี้ก็มีไนโตรเจน หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ กระถินอีกอะไรอีกนะมันก็รวมๆก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ มีเพื่อนบางคนบอกว่าปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักพืชสดมีไนโตรเจนไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่รู้ไปเอาคำพูดนี้มาจากไหนจริงๆแล้วลำก็มีไนโตรเจน หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพื่อนๆอันนี้นะ โทษทีนะง่ายๆนะลำใส่ไปนะต่อไปก็ น้ำปลาหมัก ลืมอีกแล้วลืมว่าจะเอาไม้มาคนนะลืมนะอันนี้นะน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆนะอันนี้ทางนี้เดี๋ยวมองเห็น คือเรากะเอาอย่า อย่าเยอะมากเดี๋ยวมันจะแฉะนะเอานิดหน่อยก่อนถ้าไม่พอเราก็เติมเอา แค่นี้ก่อนนะรอบนี้น้อยนะนิดเดียว พอไหมนะเดี๋ยวลองดูก่อน กากน้ำตาล กากน้ำตาลกับน้ำปลาหมักเนี่ยเกือบเกือบจะเท่ากันแล้วนะแต่ว่าน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรเที่ยวนี้เราใส่สักน้ำนิดเดียวเราก็ใส่สัก สักสามแก้วกาแฟนะเพื่อนๆนะแก้วกาแฟนะกะกะเอานะ มากนิดนึงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าน้อยไปความหวานไม่พอ เชื้อจุลินทรีย์มันจะไม่ไม่มานะเพื่อนๆ แค่นี้น่าจะพอนะเดี๋ยวลองดูก่อน เราไม่ได้ใช้มือคนนะมันน้อยนะเพื่อนๆเราเขย่าดูแล้วมองดู ถ้าข้างล่างละลายก็โอเค ได้แล้วได้แล้ว นี่นะก็ราดไม่มีอะไรราดไป ราดแล้วเราก็คน รอบนี้เราใช้ตัวนี้นะเพื่อนๆ เพราะกระมังเราเล็ก เดี๋ยวเรากะดูว่า ความชื้นมันทั่วไหมถ้าไม่ทั่วเราก็จะใส่ลงไปอีกหน่อยนึง เสียดายนี้ ความหวานเชื้อโรคจะมากินความหวานนะเชื้อดีนะไม่ใช่เชื้อร้ายนะสีขาวๆก็คือเชื้อเชื้อราที่ดีนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเสียนะยิ่งขาวอ่ะยิ่งดี แล้วนานวันก็จะมีราเขียวขึ้นมาถ้าเกิดมันมี เชื้อไตรโคเดอร์มานะมันก็จะมีราเขียวขึ้นมาเองตามธรรมชาติของมัน แต่เชื้อไตรโคเดอร์มา เราสามารถผลิตได้โดยใส่อาหารสัตว์ลงไป แต่เราไม่มีนะ เราไม่มีบางครั้งมันก็เกิดขึ้นมาเอง นี่นะเพื่อนๆนะไม่ยากนะ มองเห็นไหม ความชื้นน่าจะพอแล้วล่ะ น่าจะพอแล้ว เหลือนิดหน่อยเดี๋ยวนะ กลัวว่าจะแฉะไป จะดึงล้มไหมนะดึงล้มไหมนะนี่มาทางนี้ดีกว่านี่ อืม วันนี้วันที่สิบสามเดือนสี่พศหกเจ็ดนะเพื่อนๆวันสงกรานต์นะวันหยุดของใครหลายๆคนนะ อะไรก็สู้มือไม่ได้นะเพื่อนๆมันจะสัมผัสได้ดีกว่าว่าชื้นหรือเปล่า รอบนี้ไนโตรเจนล้วนๆเลยสูงๆเลยผักจะโตไวมาก เราต้องทำบ่อยๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าไนโตรเจนมันจะอยู่กับเราไม่นาน มันก็จะหมดไปมันจะระเหยไปหมดมันจะเป็น ปุ๋ยหมักธรรมดาแต่ระหว่างที่มีราขาวเนี่ยนะนั่นแหละไปปลูกผักได้เลยถ้ามันเย็นตัวลงแล้วนะ น่าจะพอแล้วแบบนี้ เอาให้มันทั่วกันให้หมดเลยเพราะว่าจำนวนมันน้อยเราก็ สามารถใช้มือได้เลย ที่เหลือตรงนั้นปล่อยไปก่อน นี่นะ <laughs> โอ้แดดเริ่มมาแล้วเพื่อนๆ แดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มไล่เราแล้ว เดี๋ยวนะเต็มน้ำมาแล้ว หมดกัด มีเพื่อนๆถามว่า หมักกี่วัน หมักยังไง แล้วกี่วันเอาไปใช้ใส่อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้างนี่บอกไปแล้วนะเพื่อนๆว่าใส่อะไรลงไปบ้าง ใครจำได้ไหมครับ รอบนี้ส่วนผสมไม่เยอะนะถ้าใครจำได้ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะแสดงว่าคนนั้นนะดูคลิปตั้งใจดูคลิปแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ดูซ้ำนะ แล้วเราจะหมักไว้ ประมาณ เจ็ดวัน เจ็ดวันเราต้องหาอะไรคุมนะเก็บในที่ร่มนะอย่าให้โดนฝนนะ คุมไว้ผ้าใบคุมไว้แล้วก็ ประมาณห้าวันหรือเจ็ดวันเราก็มาแง้มๆดู ถ้ามีราขาวขึ้นเยอะแสดงว่าใช้ได้แล้ว แต่ข้างล่างเนี่ยมันอาจจะร้อนเราก็เอาบนๆเนี่ย หยิบบนๆเนี่ยไปใช้ ไปโรย นะให้มันเป็นราขาวก่อนนะให้มันหายความร้อนก่อนนะมันจะร้อนมากประมาณวันที่สามที่สี่จะร้อนมาก เอาไข่ไก่สองฟองใส่ไปคืนนี้พรุ่งนี้เช้าเป็นไข่ลวกนะเพื่อนๆเชื่อไหม ลองมาแล้วนะร้อนมาก ช่วงระหว่างนั้นนะเขาจะย่อยตัวเองราขาวเยอะๆถ้ายังไม่มีราขาวแสดงว่าไม่เกิดนะ เราผลิตไม่สำเร็จ เราต้องแก้ไขแต่ถ้ามีราขาว ประมาณเจ็ดวันแล้วเราก็เอาไปใช้ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย ใช้ให้หมด สามสี่ อาทิตย์ใช้ให้หมดเลยมันต้องทำบ่อยๆนะพวกนี้ นะจำได้นะ มากี่วันก็เจ็ดวันขึ้นไปถึงสิบวันอะไรพวกนี้เราก็มาแง้มๆดูผ้าใบคลุมไว้นะอยู่ในที่ร่มนะเพื่อนๆนะจำได้ไหม เนี่ยส่วนผสมก็มีอยู่แค่นี้ครับ เราเน้นไนโตรเจนนะเน้นสูงๆเลยผักจะชอบมากเลยปลูกกับผักนี่ผักจะงามมากเลยแต่ปลูกอย่างอื่นมันต้องปรับสูตรนะเพื่อนๆอย่างเช่นไม้ดอกไม้ผลนี่มันต้องปรับสูตรนะสูตรนี้ใช้ไม่ได้นะสูตรนี้จะเร่งใบเร่งดอกเร่งใบ มันจะบ้าใบอย่างเดียวใบมันจะใหญ่มาก เคยไปปลูกถั่วฝักยาวเพื่อนๆใบใหญ่ขนาดนี้ถั่วฝักยาวแต่ไม่มีดอกเลยมันมีแต่ใบบ้าใบไงเราจะต้องปรับสูตรถ้าเราจะปลูกพวกไม้ผลนะ แต่ถ้าเราเน้นแต่ผักในสูตรนี้ดีมาก เพราะทำมาตลอดเลยสูตรนี้ผักจะโตไวมาก คะน้านี่ต้นนี่โลเจ็ดเลยนะโลกว่าๆนี่ได้ทุกหลายๆต้นเลยนะเพื่อนๆกองตุ้งก็เหมือนกันนะ เนี่ยแค่นี้ เนี่ยไม่มีอะไรนะใครจำได้ว่ามีอะไรบ้างนะที่สำคัญต้องใส่มันอยู่สองอย่างนะเพื่อนๆแล้วก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม พบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะเพื่อนๆสวัสดีครับ